สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้กลับมาลุ้นกันต่อกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยูงทองลีดยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ้าถิ่นของกุนซือมาเซโล บิเอลซารั้งอันดับ 14 ของตาราง เกมล่าสุดบุกไปแพ้เชลซี 1-3 ทำให้ 5 นัดหลังสุดชนะแค่เกมเดียวค่ำคืนนี้ยังฝากความหวังแนวรุกไว้กับแพทริกแบมฟอร์ดที่ยิงไปแล้ว 8 ประตูส่วนผู้มาเยือนของกุนซือเดวิดมอยเกมล่าสุดเปิดบ้านพ่ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-3 แต่ก่อนหน้านี้ 3 นัดชนะรวดหลังอันดับ 8 ของตารางค่ำคืนนี้ยังฝากความหวังในแนวรุกไว้กับเซบาสเตียน อัลแลร์ดูจากฟอร์มการเล่นแล้วเวสต์แฮมค่อนข้างจะคงเส้นคงวากว่าค่ำคืนนี้พวกเขามาเน้นรับและรอโต้ขณะที่ยูงทองต้องการชัยชนะเพื่อเรียกความมั่นใจแต่ผมมองว่าศักยภาพเวสต์แฮมดูดีกว่าน่าจะบุกมาเก็บแต้มในถิ่นยูงทองได้อย่างแน่นอนผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.